อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ดไวท์ ยอร์กยอมรับทุกวันนี้ไม่อยากดูเกมของแมนยู ดไวท์ ยอร์กตำนานกองหน้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับว่าทุกวันนี้ตนแทบไม่มีความรู้สึกอยากดูเกมของปีศาจแดงเลย ฤดูกาลนี้ลูกทีมของเอริก เทนฮากสร้างผลงานได้ย่ำแย่สุดๆทั้งที่ซีซั่นก่อนพวกเขามีฟอร์มโดยรวมที่น่าประทับใจจนคว้าแชมป์คาราบาวคัพรวมถึงอยู่อันดับ 3 ของลีก ซึ่งมันทำให้เทนฮากตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการโดนไล่ออกตามไปด้วย ทุกวันนี้การดูเกมของยูไนเต็ดเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับผม มันไม่มีทางพูดเฉยๆเป็นแบบอื่นได้ ผมจะไม่โกหกหรอกนะผมเคยเลือกที่จะไม่ดูเกมของพวกเขาผมพยายามดูไฮไลท์ของพวกเขามากกว่าจะนั่งดูเกมตลอดทั้ง 90 นาที ผมยังไม่ลืมความจริงที่ว่าเราคือทีมที่ปล่อยให้แมนซิตี้ทำทริปเปิลแชมป์ได้เหมือนเรา เพราะเรามีโอกาสที่จะหยุดพวกเขาได้กับการเล่นที่เวมบลีย์ แต่เรากลับทำแบบนั้นไม่สำเร็จ บรรดานักเตะไม่ได้ทำในสิ่งที่พวกเขาควรจะทำเพื่อปกป้องมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสร ผมโกรธกับเรื่องนั้นนิดๆและทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่อลัน เชียเลอร์ชี้ชัด2แข้งแมนยูที่ต้องปรับปรุงฟอร์มการเล่นโดยด่วนอลัน เชียเลอร์ตำนานหัวหอกของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาแสดงความคิดเห็นว่าอันโตนี่และอเลฮันโด กานาโช2ตัวริมเส้นของแมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องปรับปรุงคุณภาพการผ่านบอลโดยเร็วที่สุด เชียเลอร์ซึ่งปัจจุบันรับบทกูรูให้กับ BBC สื่อชื่อดังกล่าวว่า อันโตนี่ผ่านบอลให้กับลาสมุส ฮอยลุนเพียง 6 ครั้งจาก 5 เกม มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น และตั้งแต่เปิดฤดูกาลกานาโชผ่านบอลไปเพียง 5 ครั้งให้กับฮอยลุน มันควรจะเป็นจำนวนการผ่านบอลต่อเกมไม่ใช่ 5 หรือ 6 เกม มีบางอย่างผิดปกติอย่างมากและแมนยูไม่มีทางทำประตูได้จนกว่าพวกเขาจะพัฒนาในเรื่องนี้ ฤดูกาลนี้สถิติระบุว่าแอนโทนีและกานาโชลงเล่นร่วมกับฮอยลุนไปแล้วกว่า 450 นาทีแต่ทั้งคู่ผ่านบอลให้กับดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กรวมกันเพียงแค่ 11 ครั้งเท่านั้น ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ปีศาจแดงฟอร์มฝืดอย่างหนัก การตัดสินใจของอองเด โอนาน่าที่อาจส่งผลต่อตำแหน่งในด่านมือหนึ่งแมนยู ในด่านทีมชาติแคเมรูนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต้องเจอกับการตัดสินใจครั้งสำคัญว่าจะเดินทางไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในเดือนมกราคมปีหน้าหรือไม่ ก่อนหน้านี้มือกาววัย 27 ปีประกาศอำลาทีมชาติไปแล้ว แต่ล่าสุดเปลี่ยนใจหวนกลับไปเล่นให้กับแคเมรูนอีกครั้ง ซึ่งหากโอนาน่าเดินทางไปเล่นให้กับพลพรรคหมอผีในเดือนหน้านั้น ก็จะทำให้เจ้าตัวพลาดการลงเล่นให้กับปีศาจแดงหลายเกมเลยทีเดียว เอริก เชมบ้าเชมบ้าอดีตกองกลางทีมชาติแคเมรูนของแมนยูไนเต็ดกล่าวว่า หนึ่งในปัญหาสำคัญสำหรับเขาก็คือ แม้เขาจะเล่นได้ดีในเดือนที่ผ่านมา แต่เดือนหน้าเขาก็จะไปเล่นในแอฟคอนเป็นเวลา1เดือน ผมรู้ และเขารู้ ถ้าเขาไป บางทีเขาอาจเสียตำแหน่งมือหนึ่งที่ยูไนเต็ด เขาต้องตัดสินใจว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเขา เขาแค่ต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอาชีพของเขา แอฟริกันคัพออฟเนชั่นจะเริ่มฟาดแข่งกันในวันที่ 13 มกราคม 2024 รอบชิงจะไปเตะกันในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ซึ่งหากโอนาน่าพาแคเมรูนเข้าสู่รอบชิง เขาจะไม่ได้เล่นให้กับปีศาจแดงประมาณ 4-6 เกมเลยทีเดียว โอนาน่าย้ายจากอินเตอร์มิลานมาเล่นกับแมนยูเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้วยค่าตัว 47 ล้านปอนด์ และเก็บคลีนชีทในลีกไปแล้ว 6 นัด แต่ในทางตรงกันข้ามเจ้าตัวยังแสดงเห็นถึงความผิดพลาดอยู่หลายจังหวะ เชมบ้าเชมบ้าซึ่งย้ายมายังแมนยูเมื่อปี 2003 ในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกล่าวว่า ทุกคนรู้ดีว่าแมนยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อคุณมาที่นี่ พวกเขาไม่ได้ให้เวลาคุณ เมื่อคุณมองไปที่แมนซิตี้ พวกเขามีโกที่เล่นด้วยเท้าได้ดีหลายคน พวกเขามีโค้ชอย่างเป๊ป เขาชอบให้ผู้รักษาประตูพัฒนาตัวเอง และเล่นบอลด้วยเท้า แต่ที่แมนยูไนเต็ดคุณเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมด้วยการใช้มือ พวกเขาจะซื้อคุณ พวกเขาไม่สนใจหรอกถ้าคุณไม่เล่นด้วยเท้า อย่างไรก็ตามเชมบ้าเชมบ้าเชื่อว่าโอนาน่าจะประสบความสำเร็จกับปีศาจแดงได้